ครับวันนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 นะวันนี้ได้มาเยี่ยมชม เขื่อนภูมิพล อำเภอสามเงาจังหวัดตาก ซึ่งวันนี้ได้มาดูระดับน้ำ นะปีนี้ระดับน้ำ สูงมากในรอบ 10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับก็เลย ถ่าย รูปนะครับถ่ายวิดีโอเก็บไว้ ว่าครั้งหนึ่งเคยได้เห็นระดับน้ำ สูงมากขนาดนี้ นะเท่าที่ทราบนะครับวันนี้วันที่ 11 ระดับน้ำก็อยู่ใน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็น่าจะ 99% กว่า นะครับตอนนี้เขื่อนเท่าที่ดูเดินบนสันเขื่อน นะก็ดูยังมั่นคงแล้วก็แข็งแรงแล้วก็มีพี่น้อง คนไทยเรามาเยี่ยมชมกันตลอดนะครับนะวันนี้อากาศดีนะครับฝนฟ้าไม่ตก นะครับเนาะก็เป็นเขื่อนภูมิพลอีกเขื่อนหนึ่งที่ เป็นเขื่อนที่ เรียกว่าเก็บกักน้ำ ได้เยอะนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ก็มีการปล่อยน้ำบ้างนะครับเท่าที่เห็นนะครับเนาะเท่าที่เห็นเนาะตอนนี้ก็มีผู้ชมมาดูมาถ่ายรูปกันไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่ง นะครับในรอบ 10 กว่าปีน่าจะไม่ต่ำกว่า 13-14 ปีนะครับเนาะ ตั้งแต่ปี 2554 นะครับหลังจากนั้นก็ระดับน้ำก็ มาเพิ่มมาก ก็ในปีนี้นะครับเนาะก็เลยได้มา บันทึกเก็บไว้ดูนะครับ